เพื่อนๆมาดื่มชากับปาริดาเด้อ เชิญทุกคนเลยค่ะ นี่ขนมเรามีเยอะ ทาร์ตไข่ แล้วก็ นี่ขนมอะไรไม่รู้อะไส้ถั่วแดงอะนะ อันที่จริงอะซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน ก็ใส่ตู้เย็นไว้ เช้านี้ก็เลยเอาออกจากถ้วยฟอยล์แล้วก็ เอาไปอุ่นไมโครเวฟ เนาะอีกทีหนึ่งเนาะเพื่อความ หอมกรุ่นสดใหม่ เหมือนออกจากเตาอบใหม่ๆ กิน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  อุ้ยนุ่ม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  โอ้ ว้า ร้อน ไส้ขนมปังไส้ถั่วแดง ป๊าด มันฮ้อนเด้พี่น้องเนี่ยมันฮ้อนเด้เนี่ยมันจะกินได้บ่เนี่ย เอา เบิ่งหน้าตากันไปก่อน มา อาหารไทยอาหารเทศเรากินหมดแหละ คนอีสานก็มักอยู่เด้อขนมปังอ่ะ <laughs> อยากดื่มชาทำไงดี ร้อยเอาน้ำแข็งมาใส่พี่น้อง กินแบบ ไร้มารยาท <laughs> ทาร์ตไข่ ได้ยัง ร้อยน้ำแข็งมาใส่ปะนี่มันจะกินได้ด้วย กินแบบตามใจตัวเองอะ นี่มันพ.ศ. ไหนละ เรากินอยู่ที่บ้านเนาะ <laughs> แต่คนเห็นทั่วโลก <laughs> ชีวิตจริงปาลิดา ไม่ว่าจะกินกาแฟร้อนกินอะไรที่มันร้อนๆเนี่ย ปาลิดาแอบเติม น้ำแข็งตลอด เป็นคนใจร้อนนั่งใจเย็นรอให้มันเย็นเองอะ ทำไม่เป็นหรอก นะ อ่ะ เอ้ยเหลือให้เพื่อนๆดีกว่านะ เยอะไปอ่ะ นะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินนะคะ ถือว่าเป็นการดูเพื่อการความผ่อนคลายกันแล้วกันเนาะ นะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คอยดูว่าปาลิดาจะเอาอะไรมาให้ดูอีก Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Bye bye.